สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ 13 พฤศจิกายน ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ 13 พฤศจิกายนเลข 5 ตัวตรงออก 3 7 6 3 0 3 7 6 3 0 เลข 3 ตัวบนออก 6 3 0 630 เลข 2 ตัวบนออก 30 30 เลข 2 ตัวล่างออก 67 67 67 ครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่ 13 พฤศจิกายนกันครับ หวยฮานอยเฉพาะกิจเลข 3 ตัวบนออก 023 เลข 2 ตัวบนออก 23 เลข 2 ตัวล่างออก 63 หวยฮานอยพิเศษเลข 3 ตัวบนออก 697 เลข 2 ตัวบนออก 97 เลข 2 ตัวล่างออก 80 หวยฮานอยธรรมดาเลข 3 ตัวบนออก 230 เลข 2 ตัวบนออก 30 เลข 2 ตัวล่างออก 65 65 ครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ